เอาเลยครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Dead by Daylight นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวเจ้า The Ghost Face นั่นเองซึ่งวันนี้ผมก็ได้อัดคลิปไปแล้วนะครับคือเจอกับตัวจุติ100นะก็คือเฟิงหมินนะครับแล้วตี้นั้นคือแบบว่าปั่นไฟอย่างไวเลยนะแล้วก็ต้องแบบว่าเล่นตัว Ghost Face ที่ไม่มี add-on อะไรเลยนะครับแต่ว่าเอา perk ไปนะก็คือ4 perk นี้เลย perk แรกจะเป็นแขวนระเบิดของ The Artist นะครับต่อไปก็เป็นเพลงกล่อมเด็กหรือว่าป๊อปกระทืบเครื่องแรงของ The Clown แล้วก็หัวหมูคือตีแล้ว Survival เนี่ยจะฮิวช้านั่นเองแล้วก็ perk ล็อกเครื่องของ The Plague หรือว่าตัวอ้วกนั่นเองนะครับโอเคจะเป็นยังไงสำหรับเกมนี้นะว่าจะตึงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยครับ โอ้โหที่พำนัก มันเอาด่านมาไม่เหมือนกันไม่ซ้ำเลยโอ้โห ด่านนี้จะเล่นยังไงก่อนครับ น้องๆ โอ้ย เกินไปเป้า โอ้ย มันส่องไฟฝาไว้ก่อน น้องๆหาอะไรไม่เจอแล้วน้องๆ <laughs> เฮ้ย เอ้าซอฟดีแบบนี้เจอซอฟไปหนึ่งทีหนึ่งสเต็ป กระทืบไว้ก่อน อย่างอื่นช่างมัน เฮ้ย อะไรของเอง หา มาบนฟ้าไปก่อน ตามต้อยต้อย ตามต้อยต้อย เฮ้ย หัวหมูไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับอะไรครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นครับ อุ้มเลย อุ้ยโอ้โห ฝืนชะตาฟาลิขิต เกินไปอ่ะ เกินไปอ่ะ เดี๋ยวนี้มันเกินไปหรือเปล่าทุกคน เอาแล้วเจอกูเจอ กระทืบไม้ช้าๆเดี๋ยวดีกินข้าวแกง ไม้อีกแล้ว กระทืบให้หมดครับ ไหนมีใครมาช่วยไหม หือ นี่ไงหัวหมูไปก่อน ตบเฟด หัวหมูเอาติดนะติดนะ เฮ้ยตายยากโอ้โหใครจะไปคิดซ้ำซ้ำครับผมซ้ำ แต่กูจะไปหาเจอไหมก็อีกเรื่องนึง นี่โดนดิ โดนไปดิน้องชายไม่ใช่น้องชายสิน้องสาว น้องสาวก็โดนพี่ไปก่อนนะ แล้วมันมีคนใช้ perk ไอ้นี่ทุกคน perk ไอ้นั่นน่ะ บ้านใหญ่มีคนนะทุกคน อึบเอ้า ยังไงจ๊ะ บ้านใหญ่มีคนนะผมได้ยินเสียงอยู่ ไปช่วยแล้วเหรอยัง เฮ้ย เอาเหลือง นี่ไงเอาเหลืองนะเอาเหลืองนะไอ้นี่ตายอย่างเนี้ย ใครวะที่มันจะตายอ่ะเฟิงหมินวะเฮ้ยโอ้แทงหลัง แทงหลังเกิน ขอดูดก่อนนะขอดูดก่อนนะ ดูดจุบจวบ เอาไอ้นี่ก่อนละกันไหนๆก็จะตายแล้วป่ะ กระทืบทุกแผ่น ผมกระทืบทุกแผ่นครับผม ตายอยาก ตายอยาก ฮึบฮือ เฮ้ยเอ้ามีมือถือ มือถือมือใจเอาวิ่งไปไหนละ เอาเราวิ่งไปนู่นกูก็นึกว่าจะวิ่งซ้าย มีมองไม้แน่ๆไอ้หมอนี่ ชิบหายแล้วทุกคน <laughs> เมื่อกูถึงมาเล่นตัวนี้ไม่เข้าใจ อันน่ะ มีหลอกซ้ำหลอกซ้อนหลอกซ้อนเงื่อน แทงหลังมา perk มันจะเยอะเกินไปแล้วป่ะ Survivor พวกนี้ perk ก็เยอะเกิน โอ้โห เหลือจะเชื่อน อันนี้วิ่งติดอีกแล้ว วิ่งติดบ่อยไปเพื่อน ฮือฮ่า ฮือฮ่าฮือฮือฮือ <laughs> มันปั่นไฟกันไวมากเลยวะ ยังไม่ตายสักคน เมื่อไหร่จะตายฮัลโหล โอ้โห เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนครับ ไหนใครหน้าไหนจะเข้ามา ใครวะยังไม่แขวนเสาขาวเนี่ย งง งงจริงงงจัง ใครมันยังไม่แขวนเสาขาวอ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ ยังไงอะหัวหมู หัวหมูหัวหมา หัวหมูหัวหมาหัวไก่ ใครมันจะตายแล้ววะทุกคนผมจำไม่ได้วะ ใครวะที่มันจะตายเนี่ยอะ งง งงจริงงงจังใครจะตายวะเนี่ย อ๋อไอ้นี่นี่เอง ที่มันยังไม่ได้แขวนเสาขาว โอ้โหไอเราก็งงไป อ๋อแล้วทำไมเครื่องนั้นมันระเบิดตูมตาม นี่ไง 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 นี่ไงเธอ นี่ผมแขวนคนละเฟสสองเฟส มีคนนึงตกเฟสไงไอ้เนี่ยนั่นอะ ตายเหอะตายสักที นี่จ้าเอ๋ surprise motherfucker เอ้าเจออีกคนครับ เฮ้ยทำไรทำไรเฮ้ยเฮ้ยหัวหมูหัวหมา หัวไก่ หลอกไฟมาแบบนี้โอ้โหไม่หลงด้วย พับดีพับจีอะพับจีโมบายอะเคยเล่นเปล่า ไม่พับไม้วะ นี่ไงเสียบเลย เสียบเลย เฮ้ยติดอะไรแล้วเกมดิ้นแรงเกินเธอ เฮ้ยเอาเฮ้ยบินบินบิน เฮ้ยเมื่อกี้บินได้ยังไงก่อนฮัลโหล เมื่อกี้ผมบินทุกคนเห็นไหม บินได้เฉยเลย เฮ้ย บ้าน่า นี่ไงตีซ้ำเลย เกือบดับแต่กลับมาได้ เกือบแล้วเชียว Ghostface ตัวนี้ก็ยังตึงอยู่ แต่มันปั่นไวจริงๆนะ เราไล่ช้าด้วยแหละตัวมันไม่ค่อยเก่งครับ ตัวเนี้ย เก็บหมดครับผมแต้มเท่าไหร่เนี่ย 33,000 นะโอเคตานี้ก็ได้ 67,000 พอแต้มคูณ2ครับผม แล้วก็มีเซอร์เอาเค้กมาด้วยนะไอเนี่ยแต่เป็นเค้กสำหรับตัวมันเองโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยนะถ้าชอบมากๆสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายเจอกันจ้า